เรามาภาวนา เรียกว่าสร้างความดีสร้างความสบาย สร้างความสุขภายในจิตใจของเรา เราเอาลมหายใจนี่เป็นอารมณ์ หายใจเข้าก็ให้สบายหายใจออกก็ให้สบาย เริ่มแรกให้มันลึกๆเข้าไป ถ้าลมหายใจที่ลึกๆยาวๆไม่สบายแล้วก็ค่อยเปลี่ยนได้ หาจังหวะที่เป็นสิ่งพอดีของเรา เรียกว่าสร้างวิหารธรรมก็ที่อยู่ของใจบ้านของใจ ก็เหมือนบ้านภายนอกเราก็ต้องการให้มันเป็นที่สบายเริ่มแรกก็เข้าไปมันรู้สึกแปลกๆพอยังไม่สบายยังไม่มี โต๊ะยังไม่มีเก้าอี้ไม่มีอะไรที่จะนั่งที่จะทำอะไร เตียงก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี แต่เราก็ขนเข้ามาขนเข้ามา จัดแจงให้มันสบาย นี่การดูแลลมหายใจของเราก็เช่นเดียวกันเริ่มแรกอาจจะไม่สบายแล้วก็อยู่ไปอยู่ไปทำไปทำไปใช้ความสังเกต จนเรารู้สึกว่าเราแต่งให้มันเป็นที่สบายของเราได้ เมื่อสบายภายในแล้ว ในบ้านมันจะเป็นบ้านที่น่าอยู่ ทีนี้เรื่องของบ้านก็ต้องมีประตูหน้าต่างด้วย ว่าสิ่งที่ดีก็ปล่อยเข้ามาได้แต่สิ่งที่ไม่ดีต้องกันไว้เหมือนเราปิด ประตูหน้าต่างไม่ให้นกไม่ให้กาไม่ให้ขโมยเข้ามาในบ้าน ส่วนสิ่งที่ไม่ดีในบ้านเราก็อย่าให้มันเพ่นพ่านออกไปข้างนอกต้องขังมันไว้ เปิดประตูของเราเฉพาะเวลาสิ่งที่ดีเราจะส่งออกไป นี่เรียกว่าสำรวม ถ้าคนเราที่มันทุกข์ กระจายของเรามันก็เหมือนกับ ห้องน้ำสาธารณะใครก็เข้าไปก็ได้ทำอะไรก็ได้ ต้องให้มันเป็นบ้านของเราเรามีสิทธิ์ที่จะเปิดปิดประตูหน้าต่างได้ นี่เราอยู่ในโลกก็ไม่ต้องไปทุกข์ตามโลกสิ่งที่ดีเราก็เอาเข้ามาสิ่งที่ไม่ดีก็กั้นไว้ เพราะเราไม่ต้องการเราก็มีสิ่งที่สบายอยู่ภายในจิตใจของเราอยู่แล้ว ทางลมหายใจก็เป็นที่สบายแต่เวลากำหนดลมหายใจก็สร้างคุณธรรมขึ้นมาในจิตใจของเราก็เป็นที่สบายของเราเหมือนกัน เพราะฉะนั้นบ้านของเราดูแลให้ดีรักษาไว้ให้ดี และให้ขยันในการเปิดปิด หน้าต่างประตู ของเราให้มัน ถูกกาลเทศะ เรียกว่าบริหารจิตใจของเราเป็น เราจึงจะมีความสุขได้